อ่านอันนี้ก่อนนะ เพราะหนูอยากให้ของสวยๆกับแม่ ไม่รู้ว่าแม่จะชอบไหม หรือใส่ได้หรือเปล่า แต่หนูรักแม่นะ จุ๊บจุ๊บคิดถึงมากนะ บายแบงค์ หนูขอให้แม่ สุขภาพแข็งแรง อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรนานๆ แม่ต้องอายุยืนนานนะ ดูแลสุขภาพ ตัวเองด้วยไม่ต้องเครียดอีกเดี๋ยวเดียวหนูก็รวยแล้ว บายแบงค์ ของขวัญให้แม่ อาจจะไม่ได้มากมายหรือมีค่าอะไร นะ แต่ว่าเป็นเงินที่หนูหามาได้ด้วยตัวเอง รักแม่นะครับ Love Mom บายแบงค์ ทุกทุกวันเป็นวันแห่งความรักที่มีให้แม่นะ Love love by แบงค์ ขอบใจนะลูก แม่รักลูกทุกวันเช่นกัน ขอบใจนะจ๊ะ บายแบงค์ ของขวัญที่มีค่าที่สุดของแม่ก็คือเห็นลูกของแม่มีความสุข มีสติตื่นรู้อยู่กับปัจจุบันนะครับ รักหนูนะจ๊ะ แม่นิ